ทำเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำพอคอสองครั้ง ต่อด้วยโซ่สอง นะคะ แล้วก็ทำพอพอหนึ่งคออีกสามครั้ง ทำสลับกันไปให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็ดึงเชือกก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ถักติดกับหลักแรกให้ดึงให้ชิดกันนะคะ ต่อไปแถวสองก็จะขึ้นโซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็พอหนึ่งคอในช่องโซ่นะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอตามหลักเลยให้ตรงกับแถวล่าง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอในช่องโซ่ นะคะ ตรงมุมเนี่ยอีกสองครั้งด้วยกันค่ะ พอทำพอ หนึ่งคอสองครั้งเสร็จก็ตามด้วยโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งนะคะ ตรงมุมเนี่ยทุกครั้งตรงมุมของ โซ่เนี่ยจะทำอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอตามหลักเลยนะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ถักติดกับหลักแรกนะคะ ต่อไปแถวสามขึ้นโซ่สามแล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งในช่องโซ่เหมือนเดิม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอถักตามหลักเลยนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมจนให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ อ่าลองเอามาวัดกับก้นแก้วนะคะ ว่าได้หรือเปล่า ได้ขนาดหรือเปล่า อ่าต่อไปเราจะขึ้นตัว ของแก้วนะคะ ก็ถักโซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอในช่องโซ่เหมือนเดิม ต่อไปถัดหลักถัดไปทำพอหนึ่งคอสี่ครั้ง นะคะ ต่อไปในหลักถัดไป นะคะ เว้นไปสามหลัก นะคะ ทำพอหนึ่งคอในหลักที่สี่ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอไปอีกสี่ครั้งนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอสองครั้งในช่องโซ่ แล้วก็โซ่สอง ตามด้วยพอหนึ่งคอสองครั้งในช่องโซ่เหมือนเดิมค่ะ ทุกมุม แถวต่อไปนะคะ ขึ้น โซ่สาม นะคะ นี่ก็ได้ตามรูป ขึ้นโซ่สามเสร็จแล้วก็ทำ พอ หนึ่งคอในช่องโซ่นะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอสามครั้งบนหลัก แล้วก็พอถึงหลักที่สี่นะคะ ทำพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ถอดห่วงให้เหลือสองห่วง แล้วก็ทำพอหนึ่งคออีกครั้งในหลักถัดไป นะคะ เหลือสองห่วงแล้วก็ถัก หลักต่อไปจะได้ แล้วก็สี่แล้วก็ถอดสองแล้วก็รวบออกมาทีเดียวนะคะ นับไปสองช่องถักช่องที่สามทำพอหนึ่งคอเหมือนเดิม นะคะถอดมาเหลือสองแล้วก็ทำพอหนึ่งคอในหลักถัดไปได้สี่แล้วก็ถอดสองแล้วก็รวบสามเลยนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอไปอีก นะคะจนถึงมุม นะครบสี่ด้าน แถวต่อไปก็ขึ้นโซ่สามแล้วก็พอหนึ่งคอใน ในช่องโซ่เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำพอหนึ่งคอไปสามหลัก หลักที่สี่ก็ทำพอหนึ่งคอแล้วถอดให้เหลือสองแล้วก็ถักอีกอันหนึ่งให้เป็นสี่ห่วง แล้วก็ถอดมาจนเหลือสามแล้วก็รวบนะคะ ต่อไปเว้นสองหลัก ไปที่หลักที่สามทำพอหนึ่งคอแล้วก็ถอดเหลือสอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอในหลักถัดไป นะคะถอดให้ได้สี่ห่วงแล้วก็ถอดสองเหลือสามแล้วก็รวบเหมือนเดิม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอถัดออกไปอีกสามหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่าแล้วก็ทำพอหนึ่งคอไปอีก สามหลักนะคะ สอง สาม แล้วก็ หลักที่สี่ก็ทำพอหนึ่งคอถอดให้เหลือสองหลักแล้วก็ทำพอหนึ่งคอในถักหลักถักถัดไปนะคะ ให้ได้สี่ห่วงแล้วก็ถอดให้เหลือ ถอดสองให้เหลือสามแล้วก็รวบนะคะ พอรวบเสร็จก็เว้นสองช่องแล้วก็ทำ เหมือนเดิมสลับกันไปจนครบ หลักนะคะ ทำซ้ำแบบเดิมนะคะ ดูสังเกตลายนอกแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง ในช่องโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอ ใน หลักถัดไป ทำ พอหนึ่งคอไปอีกสามหลัก นะคะ พอหลักที่สี่ก็ ทำพอหนึ่งคอ นะคะ ถอดให้เหลือสอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกครั้งหนึ่ง ถอดให้เหลือสี่ แล้วก็ถอดสองเหลือสาม แล้วก็รูดทีเดียวนะคะ แล้วก็เว้นสองช่องทำช่องที่สาม พอหนึ่งคอถอดให้เหลือสอง แล้วก็พอหนึ่งคอในหลักถัดไปอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ให้ได้สี่ สี่ก็ถอดสองเหลือสาม นะคะ แล้วก็รวบทีเดียว อ่านับนะคะ ก็จะได้เก้าแถว เราก็ลองเอาแก้วมาใส่ดูว่าใช้ได้หรือเปล่า นะคะ ต่อไปนี้เราจะเพิ่มแถว นะคะ เราลองมาดูขนาดของแก้ว เราต้องแถวถัดไปเราจะต้องเพิ่มความกว้างขึ้นมา แถวต่อไปเพิ่มความกว้างเลยนะคะ ขึ้นโซ่สามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอในช่องโซ่ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ ในหลักถัดไปสองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ พอหลักถัดไปก็ทำพอหนึ่งคออีกสองหลัก นะคะ อืม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอถอด ควักออกมาถอดหนึ่งครั้งเหลือสอง นะคะ แล้วก็ควักพอหนึ่งคอถัดไปให้ได้สี่ นะคะ ถอดสองเหลือ อีกครั้งเดียวเหลือสามห่วง แล้วก็ลวด แล้วก็เว้นสองหลัก แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ ถอด อีกทีให้เหลือสอง แล้วก็ ควักอีกทีพอหนึ่งคออีกครั้ง นะคะ แล้วก็รวบ ต่อไปก็ทำพอหนึ่งคอไป อีกสองครั้งในหลักเดียว เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำโซ่ พอสองคอ พอหนึ่งคอสองครั้งตรงมุม แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ สองครั้งในหลักเดียว นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอถอดสองควักอีกทีหนึ่งสี่ถอดมาเหลือสามแล้วก็รวบ นะคะ แล้วก็เว้นไปสองช่อง พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งถอดเหลือสอง ทำอย่างนี้เหมือนเดิมสลับกันไปนะคะ เมื่อถักแล้ว ลองมาดูนะคะว่าขยายเปล่า ลองวัดดูขยายเรียบร้อย เราก็ถักต่อไปได้ขึ้นโซ่สามเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งในช่องโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอ ในหลักถัดไป นะคะ แล้วโดยทำเป็นสี่หลักนะคะ พอหนึ่งคอสี่หลัก สาม สี่นะคะ แล้วก็ถัก พอหนึ่งคอ นะคะ เหมือนเดิม นะคะ แล้วก็เว้นสองหลัก รวบมาเหลือสอง แล้วก็พอหนึ่งคอถักถอดถอดออกมาแล้วรวบ ถักพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอสองครั้งในช่องโซ่ นะคะ แล้วก็ทำโซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้งในช่องโซ่ นะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคออีกสี่หลักถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ เมื่อถักได้ความสูงโดยใช้แก้วลองวัดดูนะคะ นี่แล้วแต่ว่า จะ ต้องการให้เต็มผืนหรือเปล่านะคะ เต็มแก้วหรือเปล่านะคะ ต่อไปก็ถักโซ่ห้าสิบโซ่ นะคะ ทำสายสำหรับถือ พอได้โซ่ครบห้าสิบนะคะ ก็ ติดอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า เนี่ยหลักถัดไปก็ถัก X เลยค่ะ จนไปถึงอีกด้านหนึ่ง พอถัก X ไปถึงอีกด้านหนึ่งก็ถักโซ่ห้าสิบเหมือนเดิม นะคะ พอได้โซ่ห้าสิบแล้วก็มาติดอีกด้านหนึ่งของปากแก้วนะคะ แล้วก็ถัก X วนไปจนชิดจนถึงสายอีกด้านหนึ่ง ต่อไปให้ถัก X บนโซ่นะคะ แทงออกมา ค่อยๆแทงนะคะ ตรงนี้ทำช้าๆ ให้ได้ข้างตรงนี้สองหลัก แล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็ถัก X บนโซ่ พยายาม น้ำหนักมือให้สม่ำเสมอ ทำอย่างนี้นะคะ วนจนไปครบอีกด้านหนึ่ง จนถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็มา ควักติดของสายอีกด้านหนึ่งแล้วก็ตัดเชือกออกนะคะ แล้วก็ มัดเก็บ ด้านหลังให้เรียบร้อย ทีนี้เราจะมาถักด้านในอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านใน นะคะ ก็ ถักอีกด้านใน นะคะ แล้วก็ถักเก็บเชือกไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงสายของกระเป๋าของถ้วย ของถ้วยนะคะ อ่า นี่ก็ถักเอกมาเรื่อยๆ เมื่อถึงสายกระเป๋าก็ให้ถักขึ้นไปบนสายกระเป๋าอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ เพิ่มความแข็งแรงของตัวหูของแก้วนะคะ ถักเอกขึ้นไป นะ ถักนี้จนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ จนครบ ถักนี้จนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ จนครบ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ตัด ให้เรียบร้อยเก็บ เชือกให้เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่ง นะคะ ดูความเรียบร้อย นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยติดป้าย นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สวยงาม เจอกันคราวหน้านะคะ